นี้มาส่องไม้ก่อนนอนกันนะครับ นี่มีตัวอะไรแวะมากัน ทุกวันเลยนะครับ ส่องไม้ก่อนนอนนะครับ ช่วงนี้อากาศน่าจะเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่มา แชร์วิธีการดูแลต้นไม้ตอนช่วงอากาศเย็นๆของที่บ้านนะครับ สำหรับ <coughs> เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงแล้วก็ยังไม่เคยเจออากาศหนาว ที่เมื่อก่อนผมเคยอ่านตอนเริ่มเลี้ยงแรกๆว่าตอนพออากาศหนาวไม้จะ พักตัวจะหยุดโตอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่พอมาลองมาหลายๆปีนะครับ อากาศหนาวของเรานี่ไม่ค่อยมี ผลแบบกระทบเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แล้วก็ บางปีก็มีแค่วันสองวันนะครับอาจจะ ไม่ค่อยเป็นไรโตปกติแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คืออากาศมันจะ แห้งนะครับอากาศแห้งรดน้ำไป แป๊บเดียวดินแห้งอาจจะต้องดูแลเรื่องความชื้นเพิ่มหน่อยนะครับ นี่ ส่วนอย่างอื่นก็ ดูแลปกติเลยนะรดน้ำธรรมดา ช่วงแบบเย็นๆผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยช่วงนี้ก็แค่รดน้ำหรือใส่ยา B1 บำรุงรากหน่อยก็ได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยเลี้ยงเหมือนปกติแค่ระวังเรื่องดินแห้งเพราะว่า บางปีที่อากาศหนาวนะครับมันจะ บางปีไม่ค่อยมีแดดแดดไม่ค่อยมาเลยบางบ้านก็แดดเปลี่ยนทิศ ไม่โดนแดดเหมือนฤดูอื่นใช่ไหมครับแต่ว่า พอไม่โดนแดดแล้วบางคนก็ ไป ลดปริมาณน้ำลงแต่จริงๆ ถึงไม่ค่อยมีแดดแต่อากาศมันแห้งมากไม้ก็จะแห้งเร็วกว่าธรรมดานะครับ แต่ว่ารดน้ำแค่ไหนก็ลองดูตามความเหมาะสมของ แต่ละบ้านนะครับเพราะแดดแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันเนี่ยดินแห้งเลย ส่องไม้กันอีก นิดนึงก่อนขึ้นไปนอนครับ ทีนี้ ป่วยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่สบายพอดีไม่งั้นช่วงแบบอากาศเย็นๆแบบเนี้ยนั่งทำไม้กันสบายมากเลยครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบ แบบหนาวมากๆเท่าไหร่เป็นคนขี้หนาวแต่ว่าถ้าเกิดเย็นประมาณเนี้ยโหนั่งทำไม้เพลินเลยครับ พอหนาวกว่านี้อีกนิดนึงจะ เริ่มหนาวเกินสำหรับผมละตอนช่วงนี้กำลังสบายๆ โอเคครับวันนี้ก็ แวะมาทักทายกันนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ